สวัสดีครับร้านกอนะครับร้านยนต์รังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นแวนนะครับ VR3 นะครับ UltraRange Neo นะครับ ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับตัวนี้ตระกูล VR3 นะ กล่องสีน้ำตาลแบบนี้นะครับตัวนี้เป็น วัสดุ หลายอย่างเลยนะครับ มีผ้านะครับ แล้วก็หนังกลับนะครับ แล้วก็ผ้าตะข่ายนะครับ ตัวนี้สวยเลยนะครับสำหรับออกกำลังกายก็ได้นะครับ เดินเล่นก็ได้นะครับ soft จะนิ่มมากนะครับ นวม จะหนานะครับ ตรงนี้นวมหนามากนะครับ ใส่สบายเลยนะครับ นิ่มนะครับ พื้นนิ่มมากนะครับ พื้นจะเป็นโฟมเล็ก ๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ โลโก้นะครับ โลโก้แวนเหมือนเดิมนะครับ พื้นจะหนานะครับ เดินนานๆได้เลยนะครับ ตัวนี้สบายเลยนะครับจ็อกกิ้งก็ได้นะครับ เดินเล่นก็ได้ มีเยอะนะครับ ตอนนี้มาใหม่เต็มเลยนะครับ ก็ตัวนี้จะมาแข่งกับพวก Nike Adidas นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าสนใจทักมาได้เลยนะครับ มีทุกเบอร์นะครับ ของผู้หญิงถึงของผู้ชายนะครับ 46 ใหญ่สุด เล็กสุด 35 นะครับ ร้านกรนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ